สวีดัสสวัสดีครับผมมุนิพาพี่พ่อน้องมาเบิ่ง น้ำครับ เห็นไหมครับ ฝนตกมาน้ำกะ นี่ครับ น้ำท่วมเขาครับ พุ่นนะ ไหลมายังคักเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ยังคักยังไงเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่แหละครับ นี่คือพื้นที่ ที่ฝนตกมาครับพุ่น ตรงครับ น้ำ ลัดลงมาครับนี่ป้าเขาผมครับนี่ ป้าเขาที่ผมดำนะครับ ผมดำผมก็ถ่ายให้เบิ้งละ น้ำลัดมานี่ครับนี่ นะครับ น้ำมาตะปุ่นครับ น้ำมาจากทั้งเทิงปุ่นครับทาง ไหลลงห้วยว่าท่านครับไหลลงลำน้ำลำธรรมชาติว่าท่านเนาะ กะไหลมาทางนี้นะครับ ผมจะพา ย่างเบิ้งครับ ครับขั้นแท่หน้าที่ผม เขาที่ผมว่าดำไปนะครับเห็นบ่ ที่อันอีปูกิน ที่ปูกินกับหอยที่ ปูกัดนะครับผมก็เอาเขามาสั่ง นี่ครับ ขน้ำบกเร็วก็สิได้กิน อยู่ดอกครับ แต่ขน้ำบกซาก็ คือสิบ่ได้เนาะ น้ำบกซาก็คือสิบ่ได้ กินดอก น้ำบกเร็วก็สิได้กินเขาอยู่ แต่ว่าน้ำกำลังลดแล้วครับแต่ก่อนก็คือสิสูงกว่านี้อยู่ดอก ผมสังเกตแล้วนี่ ก็กำลังลดลดลงมาแล้วครับนี่ กำลังลดลดลงมาแล้วครับ น้ำกำลังลดแล้วครับ น้ำกำลังลด โอ้ถ้าว่าลดนี่เขาเปื่อยเลยครับ เขาห้องจะเปื่อยเลย เขาจะเน่าเน่าเสียครับ เน่าเสียหายเลย นี่แหละ ชีวิตเกษตรกร คืนเดียวครับ คืนเดียวแต่ว่าทางผีทางบ้านผมบ่ตกแห้งหรอก มันตกอยู่แห้งอยู่ทางข้างบนครับอยู่อยู่ทางเทิงเนาะ อยู่ส่วนทางเทิงผม ทางบ้านผมนั่นเป็นพื้นที่ลุ่มเนาะ พื้นที่ลุ่มเป็นนาลุ่ม นาลุ่มก็ อันนี้ พอจะเป็นนาลุ่มแล้ว มันก็เสียเปรียบหมู่ครับนาลุ่ม นาลุ่มเสียเปรียบนาดอน เพราะนาลุ่มเนี่ย น้ำจะไหลจากนาดอนลงมาหานาลุ่ม ไหลจากนาดอนลงมาหานาลุ่มครับ เราก็เลยเสียเปรียบเขา นี่ แต่ว่าก็ บ่ว่ากันแล้วครับ ตอนเขาเป็นนาลุ่มก็ เขาก็ได้น้ำเนาะได้น้ำ น้ำสิขังน้ำสิท่วมน้ำสิเร็วกว่าเขา บางเพราะถ้าเขา น้ำมากกับมาท่วมมันก็ท่วมครับมันก็ได้อย่างเสียอย่างครับเนาะ หน้าลุ่มกับหน้าดอนก็ได้อย่างเสียอย่าง นะครับ นี่เห็นบ่ อ่าขั้นเทียหน้าที่ผมมาปั่นแล้วก็ ย่างมาเบิ่งง่ายๆ น้ำกระท่วมครับน้ำขัง เขาก็จะงามอยู่ดอก เขากำลัง ตั้งกอนะครับเนาะ เขากำลังตั้งกอตั้งนั่นขึ้น ก็จะงามอยู่ดอกเขาก็เลย เขาก็ยังตั้งกอ ตั้งหยังขึ้นอยู่ดอก นี่เห็นไหมครับ นี่คือหน้าดำครับหน้าธงที่หน้าเทียน ผมอกกามาดำ กามาดำ นี่แหละ กามาดำ กามาดำ น้ำก็มาเขาก็ขึ้น ขึ้นเนี้ยจะขึ้นอยู่ดอก อันนี้คือ หน้าวานครับหน้าวานที่มันบ่งามล่ะ พอดีน้ำมามันก็จะได้สัตว์พอดี น้ำมาเขาก็จะได้ เขาก็ได้ หยุดนี่น้ำ เขาก็ได้เชียงขย่งน้ำนี้ บ่นะครับคู่นี่สูงๆนี่ก็ท่วมเสยครับเห็นบ่ ขั้นแช่นี่น้ำสูงๆนี่ น้ำมาหล่นไหลลงมาเสยครับ ก็เริ่มบกแล้วครับบกแน่แล้วล่ะ ก็ บ่ บ่หลายแล้วล่ะขันมาตั้งเมื่อวานนี่หรือเมื่อเช้านี่ มาตอนเช้านี่ผมก็ว่ามัน ว่ามันสิบ่มีหม้องเบิ่งพุ่นแล้ว ว่ามันมีหม้องเบิ่งพุ่นแล้วมันสูงนะ มันแบบ เขาเอิ้นหยังกว่า เขาเอิ้น น้ำมันล้นนะ น้ำล้นห้วยครับมันบ่ครับพุ่น ห้วยครับนี่ ล้นออกมาหน้าผมนี่มันบ่ ไหลมาป้องพุ่นครับพุ่นโอ้ลงมานี่ นี่ นี่ ไหลลงนี่ครับพุ่น ถ้าพุ่นครับครับ ที่ต่ำกว่าผมก็ ขาวจากภาคครับ ขาวเลยครับ ผ่านอย่างไปเบิ่งทางพุ่นครับ คนหน้าคนขาวคนก็ขาวครับ แต่ของผมก็ ก็ถือว่าบ่ บ่นั่นไปเนาะ ก็ถือว่าอยู่อยู่ประมาณได้อยู่ ประมาณกันอยู่เขาก็กำลัง กำลังสิยืดแล้วครับนี่ คือน้ำบกแล้วเขาก็ขึ้นแล้วครับ น้ำบกลงแล้วเขาก็ขึ้นเดี๋ยวผมสิมาเบิ่งอีกมื้ออื่น หรือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมสิมาเบิ่งอีกที่หนึ่งว่า น้ำบกแล้วขั้นเที่ยผมสิ ขั้นเที่ยผมสิหัวบ่หัวตาหัวลางบ่ดันผืนบ่สอดลางบ่ครับเนาะ เพราะว่าตอนนั้นก็ ตอนบ่มีน้ำเขาก็โอ้หน้าในบ่มีน้ำก็จะได้เว้าจนได้เว้ากันเนาะครับเนาะ จนได้บอกจนได้ว่าจนได้คุย เนาะเฮาก็บ่มีน้ำแท้ว่าซั่น มันพอพอตอนน้ำมาบัดทีนี้ มึงครับ พอตอนน้ำมาอุ้ยเอาน้ำแปลไว้อยู่ ขั้นแช่ก็เลย ขั้นแช่ก็ดีอยู่ดอกว่ามันเอาน้ำอยู่อยู่ นี่นะครับ ชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ชาวไร่ชาวสวนพุ่นครับ ไหลลงไปพุ่น มองนี้ก็เริ่มซัดน้ำอยู่แล้วโอ้ยไม้ไผ่ต้นไหม พวกเดียวไม้ไผ่ลงไปหันเนาะเดี๋ยวจะลงโอ้ไม้ไผ่ลงไปบ่ได้เลย ลงไปเอาบ่ได้เด้อไม้ไผ่อยู่นี่หัน นี่เขาก็เห็นไม้ไผ่ครับพุ่นเห็นบ่ นี่นะครับ ข้าวแปลงนี้ก็กำลังซัดขึ้นครับ ถึงน้ำ พอเราถึงน้ำมันก็เขาหนีน้ำครับมันก็หนีตายขึ้นแล้วครับเขาก็เลย นี่ น้ำก็ไหลครับ ไหลแห้งอยู่ด้วยครับนี่บนไหลควายด้วยนี่ เห็นเอื่อยๆซ้ำนี่ก็ลงไปกับ โอ้ จังคือกันดิ มุมใหม่กันด้วย เพิ่นยังหล่นครับ แตะกอนก็สิ อาจจะหล่นหลายกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะบก ลงแน่แล้วนี่ครับหล่น น้ำงอใหม่น้ำหยังก็หล่นออกมาพี่แต่เริ่มนี้ก็เริ่มบกแล้วครับ เริ่มบกลงแน่เริ่มลดน้ำลดเริ่มลดแล้วครับ เริ่มลดแล้วลดแล้วลดลงหลายแล้ว ลดลงหลายแล้วครับ มันนะครับ น้ำมาแห้งครับน้ำจากข้างเทิงนะครับน้ำจากข้างบน จากบนลงล่างครับเนาะเป็นวัฒนธรรมครับเป็นวัฏจักร จากบนลงล่าง ไม่ใช่จากล่างขึ้นบนครับบ่มีน้ำดอกครับไหลขึ้นพ้นครับ บ่มีน้ำทั้งใต้ดอกครับไหลขึ้นบนครับมีแต่น้ำทั้งเทิงนะครับไหลลงมาล่างครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นว่า หายหน่อยล้นหายใหญ่บ่เต็มครับ หล่นลงมาทางใต้จนหมุนอาญะจน นั่นครับ จนเอเล่ครับ นี่ จนเอเล่ครับ เบิ่งครับ เขาผมก็ เริ่มลดกระแสลงแล้วลม น้ำก็ลดลดลงมาแล้ว กัน มื้ออื่นหรือพรุ่งนี้ น่าจะลดครับน่าจะบก น่าจะลดลงจักหน่อย น่าจะเห็นยอดเขาตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วตอนเมื่อวานมื้อเช้านี่อะ เมื่อเช้านี่น่าจะไปเห็นยอดเขาครับนี่ แต่ตอนนี้เริ่มเห็นยอดเขายอดหยังแล้ว นี่ นะครับผม นี่คือลำห้วยครับลำห้วยก็งอๆเงี้ย คดโค้งครับลำห้วยก็คดโค้ง ตามกระแสน้ำนะคดเชี่ยวคดเชี่ยวตามกระแสน้ำ ก็ว่ากันไปแล้วครับธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ บ่มีน้ำเขาก็อยากให้มีน้ำ พอตอนมีน้ำเขาก็อยากให้ฝนอันน้ำมีก็จะมีแห้งหลายจะมีหลายหลายว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ นี่ครับผม ชีวิตเกษตรกรก็จังซี่แหละครับ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินดิ้นรนต่อสู้กันไปครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วจะมี คอนเอ่อ คลิปมาให้เบิ่งอีกเรื่อยๆครับผมอย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามกด คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อขอบคุณครับ